สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel นะคะ วันนี้ป้ารักอยู่บนเขาค่ะทุกคนพาขึ้นเขานะคะ เดินเขานะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูวิวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะวันนี้ ดูวิวมุมนี้สิคะสวยมากเลยค่ะ โอ้โห วันนี้อากาศดีๆนะคะ แต่ก็หมอกยังเยอะอยู่นะคะ ที่เห็นอยู่ฝั่งด้านหน้านะคะ นั่นก็คือทะเลสาบซูริกค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะคะ เส้นทางที่เราจะเดินวันนี้ค่ะ และนี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของเส้นทางนะคะที่เราเดินวันนี้นะคะ เราจะ hiking นะคะ หรือว่าเดินเขากันนะคะทุกคน เส้นทางที่เราจะเดินสวยงามมากเลยค่ะ วิวมุมนี้ได้ใจจริงๆค่ะทุกคน ธรรมชาติมากเลยแล้วก็เสียงธรรมชาติ จากเสียงกระดิ่งนะคะ ของวัวนะคะ แล้วก็เส้นทางที่เราอยู่วันนี้นะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะผจญภัยนะคะ ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือนี่ก็เป็นป่าค่ะ ว้าว วันนี้อากาศดีมากเลย ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่หนาวนะคะ วันนี้ อากาศดีมากๆ เดินไปไหนก็มีแต่ผลงานของน้องวัวนะคะ ทุกคนเยอะมากๆเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาปล่อยวัวขึ้นมาบนเขานะคะ ช่วงฤดูที่อากาศกำลังจะอุ่นขึ้นมานะคะ ร้อนขึ้นมาหน้าร้อนน้องวัวก็จะอยู่บนเขานี่แหละ พอหน้าหนาวเขาก็พาน้องวัวลงไปไว้ในบ้านนะคะ ของชาวนานะคะ ชาวไร่ชาวนาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินเข้าป่าอีกแล้ว เดินไปนะคะ เดินไปรอยน้องวัว ตามรอยน้องวัวไปนะคะ ทุกคน นี่เจ้าของรอยเท้ารอยหนึ่ง <laughs> เราเดินตามทางน้องวัวไป ที่จริงมันมีอีกเส้นทางหนึ่งที่อยู่ในป่านู้นน่ะ ที่เขาเดินกัน แต่เรามาเส้นทางนี้นะคะ วันนี้ มาใกล้ชิดกับน้องวัวค่ะ ทุกคนพามาดูน้องวัว ความอุดมสมบูรณ์ น้องวัวกินหญ้าอยู่นะคะ อากาศดีๆ แต่ว่าป้าไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าน้องวัวดุหรือเปล่า ไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> น้องวัวมองละ ในป่ามีความอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ป่าเห็ดทุกคนป่าเห็ด แต่ว่าตอนนี้เห็ดยังไม่มาละค่ะ เพราะว่าหนาวนานมากเลยค่ะ ปีนี้ได้ฝนเต็มที่ แต่ว่าพออากาศอุ่นมา ปีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเห็ดจะเยอะหรือเปล่านะคะ จุดพักเหนื่อยวันนี้นะคะ อาหารกลางวันทุกคน เราก็มาปิ้งย่างนะคะ ในป่าบนเขานะคะ ก็มีฟืนให้ด้วยนะคะที่นี่ สีเปลี่ยนแล้วค่ะ น่าทานแล้ว ใกล้ได้แล้วค่ะทุกคน ป้าเอาเห็ดมาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ชีสลงไปแล้วก็ย่าง เดินมาเจอเห็ดนะคะ ตอเห็ด เห็ดเริ่มออกแล้วทุกคน แต่เป็นเห็ดอะไรไม่รู้ ทุ่งหญ้านะคะ สวยงามมากเลยอ่ะ มีวิวแดดส่องบนภูเขา สวยงามสุดๆเลย แล้วก็ด้านล่างก็บ้านคน เราก็กำลังจะเดินลงไปข้างล่างนั่นแหละค่ะ ดูทางเดินของเราทุ่งหญ้าที่มีวิวสวยงามมาก เห็นบ้านไหมคะ น้องวัว บ้านหลังที่น้องวัวอยู่นะคะ แล้วก็บ้านชาวสวนทุกคน ลมเย็นดีมากเลยค่ะ เจอหญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะคะ สวยดีค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ใช่นะคะ แต่ว่าหญ้าเอ็นยืดตัวเมียจะนิยมมากกว่า หญ้าเอ็นยืดเราก็คือถอนนะคะ หรือว่าเด็ดใบนะทุกคน เอาไปต้มนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ค่ะ แล้วก็ตรงหน้าก็มาใกล้น้องวัวแล้วค่ะทุกคน จุดพักล้างมือทุกคนน้ำเย็นมากเลยอ่ะ สดชื่นมากเลย เดินได้เหงื่อแล้วก็มาเจอที่ล้างมือนะคะ เย็นๆ สบายชุ่มฉ่ำเลยเราเดินมาจนถึงจุดสตาร์ทแล้วค่ะ ข้างล่างสุดแล้วค่ะ ทุกคนที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ป่าบังหน่อย นั่นคือจุดสตาร์ทของเราในวันนี้นะคะ เอาค่ะทุกคนวันนี้จะจบด้วยการเล่นล้อลากนะคะ ลงเขานะคะของลูกชายนะคะ บ๊ายบาย ไมกี้บ๊ายบายเฮียอาเบอร์นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ จุดสตาร์ทนะคะทุกคนที่เรานั่งเก้าอี้ลิฟต์ขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ นี่เราก็ได้ลงมาถึงข้างล่างแล้ว ตอนนี้ก็จะมาดักรอถ่ายวิดีโอนะคะ ลูกชายนั่งล้อลากลงเขาค่ะ ตอนนี้ก็นั่งลิฟต์ขึ้นไปแล้ว มาแล้วค่ะลูกชาย <laughs> บ๊ายบาย โอเคนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel นะคะทุกคน วันนี้ป้าขอลาไปก่อนค่ะ แดดร้อนมากเลย ป้าจะไปหาไอศครีมทานแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย